สวัสดีครับผม ช่างด้นมา อีกแล้วครับ วันนี้ช่างด้นพามา ดักปลาไหลครับ นี่ครับ ตุ่มดักปลาไหล แล้วก็เหยื่อครับผม เหยื่อ โครงไก่สับนะครับผม ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าครับ หาหอยเชอรี่ไม่ได้ครับ ก็เลยลอง มาใช้เหยื่อ โครงไก่สับครับผม เผื่อจะได้ผลครับผม เผื่อฟุก ก็หมายก็เป็นหมายเดิมๆที่ผมใส่เบ็ดครั้งที่แล้วครับผม ก็มีปลา ตัวเล็กบ้างใหญ่บ้างครับผม วันนี้ก็เลยมาลองปลาไหลดูบ้างครับ เผื่อจะมีสัก ตัวสองตัวครับ พอได้ทำกับข้าวครับผม ไปลุยกันเลยครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม หลังแรกครับผม ใส่เหยื่อก็ ไม่ต้องเยอะครับ ลองดูครับเผื่อจะได้ นี่ครับผม งาส่วนมากผมจะหันออกนะครับผม หันปากทางงาออกแบบนี้ครับผม เดี๋ยวเอา หญ้ามาขัดขัดกันสักครู่ก็โอเคแล้วครับผม นี่ครับเสร็จแล้วครับหนึ่งหลัง ใส่หลังต่อไปครับผม วันนี้เอามาสิบสองหลังนะครับผมตุ่ม จะใส่ให้มันทั่วๆครับผม เผื่อจะฟุก ครับหลังที่สองครับผม เสร็จแล้วครับ น้ำลดลงเยอะมากครับผม ครั้งที่แล้วที่ผมมาใส่เบ็ด ตรงนี้ท่วมหมดนะครับผม โอเคครับผมไปหลังต่อไปเลยครับ ครับผม ตอนนี้ก็ ดักมาได้หลายหลังครับผม เหลืออยู่สี่หลังครับ ดักไปทางนู้นนะครับผม น้ำก็ เชิงจะลึกครับฝั่งนี้ แต่ก็ดักได้อยู่ครับ เดี๋ยวอ้อมไปฝั่งหนึ่งของป่าครับผม โอเคครับ ครับผม หลังสุดท้ายแล้วครับผม ดักเสร็จแล้วครับ คราวนี้ก็เหลือ ลุ้นตอนเช้าครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่า จะมีตัวอะไรมากินเหยื่อหรือเปล่าครับผม น้ำข้างในก็ยังลึกอยู่นะครับผม ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่าครับ มีแล้วครับผมแต่มันจะ มีปลาไหลที่เข้ามา ในกับดักหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอเคครับผม วันนี้ก็ ขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับแต่ก็เกือบมืดแล้วครับผม พรุ่งนี้มาลุ้นกันครับ ว่าจะหมานจะฟุกหรือเปล่า วันนี้สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม มา ยามตุ่มปลาไหลนะครับผม มาลุ้นกันครับ ว่า จะมีปลาไหลหรือเปล่า ไม่รู้จะฟุกหรือเปล่านะครับผม กับบรรยากาศตอนเช้า อากาศ เริ่มเย็นแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นหลังแรกกันเลยครับผม ไล่ดูมาหลายหลังแล้วครับผม น้ำลดเร็วมากครับ ย้าย ที่ดัก หลายอันเลยครับผมแล้วก็ยังไม่มีตัวครับ ดูกันครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็ว่างเปล่าครับผม เดี๋ยวผมจะดักไว้ต่อนะครับผม อีกสักวันสองวันครับค่อยมากู้กัน นี่อีกหลังหนึ่งครับผม ไม่น่ามีดูทรงแล้ว ยังไงครับ ไม่มีครับเดี๋ยวผมดักไว้ต่อครับ หลังสิบ หลังสุดท้ายครับหลังที่สิบสองแล้วครับผม ดูมาหลายหลังแล้วไม่มีเลยครับ หลังสุดท้ายจะมีไหมเอ่ย โอ้มีครับผม หลังสุดท้ายจริงๆครับ ใสใหญ่เลยครับผม นี่ครับ โอ้ก็ยังหมานอยู่ครับผม ได้ตัวเดียวก็ช่างมันครับผม ใสใหญ่เลยครับ ไม่ได้เอาอะไรมาใส่ด้วย ไม่คิดว่าจะได้ครับผม สงสัยต้องเอาอันนี้กลับครับ สรุปผลงานรวมเลยครับผม ตุ่มสิบสองหลัง กับเหยื่อโครงไก่ครับผม ได้ปลาไหลมาหนึ่งตัวครับตัวไซส์ใหญ่เลยครับผม ก็ยังหมานอยู่ครับ นี่ครับหากินในน้ำ ไม่รู้ว่ามันตรงไหนมันจะมีไม่มีครับผมก็เดาไปเรื่อยครับ เผื่อมันมีครับ <coughs> ยังไง ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องวิถีช่างด้นด้วยครับผม ก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมถ้าไม่มีภารกิจไปไหนครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ